ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของคลัสเตอร์ที่วันนี้ที่น่าจับตานะคะ คือคลัสเตอร์ของอำเภอประทายค่ะ เบื้องต้นนะคะก็ดูที่รายที่ 814 ก่อนนะคะ ขออนุญาตเล่าไทม์ไลน์ของรายที่ 814 ที่เราพบเมื่อวานนะคะ เป็นรายแรกนะคะ รายที่ 814 นี่อายุ 47 ปีนะคะ อาชีพนี้ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ได้เดินทางไปพื้นที่เสี่ยงในส่วนของลาดกระบังสมุทรปราการนะคะ ระหว่างวันที่ 1-3 ยังทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่อำเภอประทายอยู่นะคะ แล้ววันที่ 4 ก็เดินทาง 4-5 เดินทางไปที่ จังหวัดสมุทรปราการในเขตของลาดกระบังนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะ วันที่ 6 กลับมาโคราชค่ะ กลับมาประทาย ก็มาใช้ชีวิตร่วมรับประทานอาหารกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันในเขตของอำเภอประทายตำบลหันห้วยทรายนะคะ ของอำเภอประทายนะคะ ก็ใช้ชีวิตแล้วก็มีการ เดินใช้ชีวิตตามปกติอะค่ะ ไม่ได้กักตัวนะคะ แล้วก็มีการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งก็จะมีการรับประทานอาหารร่วมกัน แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ เป็นระยะระยะเกือบทุกวันนะคะ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 13 ถึง 14 คนไข้เริ่มมีอาการไข้ปวดเมื่อยร่างกายนะคะ ก็ไปรักษาที่คลินิกนะคะ 15 ถึง 16 ก็ยังทำงานที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ที่ตำบลนี้อย่างปกตินะคะ ไม่ได้กักตัว จนวันที่ 17 ผู้ป่วยก็ไปตรวจหาโควิด-19 ที่โรงพยาบาลประทายนะคะ ผลออกวันที่ 18 คือเมื่อวานค่ะ แล้วก็รับผู้ป่วยเข้ารับการรักษา แล้วก็มีการส่งต่อมาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ นี่คือไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายแรกที่เราพบเมื่อวานนะคะ จากการพบเมื่อวานโรงพยาบาลประทายได้ทำการค้นหาเชิงรุกค่ะ ค้นหาทั้งหมดนะคะ ผู้สัมผัสที่ในร่วมกิจกรรมคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมสังสรรค์ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 16 ค่ะ กิจกรรมสังสรรค์จะมีอยู่ที่บริเวณหลังปั๊มนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่เขาไม่ได้เปิดให้บริการเนื่องจากติดภาวะโควิดนะคะ ก็จุดนั้นก็เป็นจุดที่เป็นจุดรวมสังสรรค์ของกลุ่มนี้นะคะ ก็จะพบว่านะคะในคนร่วมบ้านนะคะของผู้ป่วยนะคะ ก็จะมี แม่ยายแล้วก็ภรรยา น้องสะใภ้น้องชายภรรยา แล้วก็ลูกของผู้ป่วยเนี่ยก็เป็นโควิดในบ้านครอบครัวของผู้ป่วยนะคะ ที่ผู้ป่วยกลับมาจากสมุทรปราการแล้วไม่ได้กักตัวไม่ได้แยกตัวนะคะ ก็เป็นทั้งหมดในครอบครัวตัวเองนะคะ รวมผู้ป่วยด้วยเป็น 6 รายค่ะ แล้วเพื่อนที่ร่วมกิจกรรมสังสรรค์นะคะ ก็เป็นเพิ่มอีก 6 ราย แต่ในที่นี้คือจากการค้นหาเชิงรุกเนี่ย 28 รายผลออกมาแล้วแค่ 17 รายพบ 12 รายที่ติดเชื้อโควิด-19 ค่ะ แล้วก็ยังเหลืออีก 11 รายที่เรารอลุ้นผลการตรวจอยู่นะคะ ตรงส่วนนี้ค่ะ ซึ่งตรงส่วนนี้คือผู้ป่วยกลับมาจากสมุทรปราการก็ไม่ได้กักตัวใช้ชีวิตปกติ นะคะ ก็เลยทำให้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีกิจกรรมร่วมสังสรรค์กับเพื่อนอยู่เยอะนะคะ กลุ่มนี้เขาจะมีการสังสรรค์แล้วก็มีกิจกรรมที่เล่นร่วมกันค่ะ หลังจากนั้นก็มีการดื่มสังสรรค์กันด้วยนะคะ ขอนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดพิจารณาค่ะ ขออนุญาตเพิ่มเติมค่ะท่านประธานคะ
เชิญครับ
ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลที่แท้จริงเลยนะคะ เขามีกิจกรรมเล่นไพ่แล้วก็มีการดื่มสังสรรค์แอลกอฮอล์ค่ะ เป็นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 16 ค่ะ มันก็เลยทำให้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงค่อนข้างเยอะ การติดเชื้อก็เลยค่อนข้างจะถือว่าค่อนข้างเยอะ ผลออกแค่ 17 พบ 12 รายแล้วค่ะ แล้วยังอีก 11 รายที่เรารอลุ้นว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ ตรงส่วนนี้ค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีการ มีสัมพันธภาพที่ดี ก็มีการเดินทางไปหลายๆพื้นที่นะคะ ของในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราค่อนข้างจะกังวล เพราะว่า รายชื่อเพิ่งเข้ามาตอน 9 โมงตรง ใน 12 รายนะคะ ทีมสอบสวนยังไม่ได้สอบสวน 12 ราย เพราะฉะนั้น 12 รายที่สอบสวนเนี่ยอาจจะมี high risk contact ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกจำนวนมาก เพราะถึง 12 คนนะคะ เพราะเราเพิ่งได้รายชื่อ แต่เรารู้แต่ว่าเบื้องต้นว่าเขากลุ่มนี้ 12 คนเกิดจากการสัมผัสผู้ป่วยรายที่ 814 814 แต่วันนี้ 12 ราย high risk contact ของเราน่าจะเยอะ น่าดู เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีสัมพันธภาพที่ดีไปหลายๆในหลายๆพื้นที่อะค่ะ ขอนำเรียนที่ประชุม